ครับสวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านครับวันนี้มาเยี่ยมคุณตาอีกแล้วเนาะ
ครับ
เมื่อวานดูไว้ละคุณตาสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาดูนกคุณตานกฝึกโอ้เสียงเพราะตัวนู้นนะ หลิวเฟืองเนาะ
เออริวเฟืองไม่มีกุกแกม
แกม หลิวแกม เสียงใสดีครับตัวนี้
มีมั่งไม่มีมั่ง
โอ้มาแต่เช้ามันได้ยินเสียงนกครับ
เออมันได้ยินเสียง
ตัวนี้จะเสียงใหญ่กว่าตัวนู้นเนาะเสียงกลางเนาะตัวนั้นเล็กหองกุกเดียวทั้งหมดเลยเนาะนก
ใช่ เออ ผูกเดียวของแกที่แกจะปล่อยอ่ะ
จะให้ FC เอาออกมาฟิตไว้แล้ว <laughs> ชักลอกแล้วมั้งเนี่ยรุ่นเนี่ยตา
ชักแล้วแกก็ขึ้นอยู่เรื่อย
ชักโอ้ชักทุกวันนะครับ
แล้วแกก็ขยับมาไว้นี่ไง
นกอายุดีๆแล้วนะครับปีกว่าขึ้น ตัวนี้ เดี๋ยวให้ชมลายใกล้ๆฟังเสียงมันก่อน <laughs> โอ้เสียงเพราะนะพี่น้อยเนาะ
เสียงเพราะครับตัวนี้
ตัวนี้ แต่ตัวนี้จะเสียงกลางนะครับตัวนี้ตัวผ้าส้มกับตัวนู้นนะครับตัวนู้น
ตัวนี้เสียงกลาง ตัวนี้จะท้ายเปิดดีมันเต็มเสียงแล้ว
อ๋อเสียงมันจะหองเหมือนกันกลางหอง
ใช่มันเต็มเลย
ตื่นผมตัวนี้
ตอนเช้ามันเอาทุกวันอ่ะ
<laughs> เนาะ วันนี้ว่าจะมาไม่ไหวซะแล้วนะครับโอ้รู้จิกนกกระจอกด้วยดุนะครับดุ
กินข้าวไง
วานปวดขาไปฉีดยา
เออว่าน็อตไม่สบายแย่เลยว่ะ
<laughs> เดินแบบไม่ไหว กลับไปจากบ้านพี่น้อยตอนเย็นนะครับ
เป็นไข้เลยนะ
ไม่เป็นปวดเข้ากระดูกเฉยๆ <laughs> ไปฉีดยาดีขึ้นกันเลยตัดสินใจมา วันนี้นะครับ โอ้ขันเพาะตัวนี้ ฝึกได้แล้วนะนกมัน
น่าจะได้เพราะว่าแกขยับมานี่แล้ว
อายุดีแล้ว ใช่ คุณตานี่คารมทุกตัวเกิดมาไงคุยไว้เมื่อวานเนี่ยเนาะ <laughs> เอา โอเคครับ ตัวนี้ได้ยินเสียงละ เสียงกลางเสียงเล็กไปกลางเพราะๆนะครับเสียงนิ่มๆหวานๆโอเคครับผมตัวแรกนะครับตัวแรก
ใช่
โอ้เสียงเพราะครับตัวนี้ นกฝึกนะครับนกฝึก นะครับวันนี้เป็นตัวที่สองนะครับ
ขายแล้วนะเนาะ
ใช่ ผูกเดียวเสียงกลาง
เสียงกลางคนนั้นน่ะ
คารมแกว่าคารมค่อนข้างเยอะด้วยนก 2-3 ตัวเนี่ย
ใช่ มีขัดมีหนุนของแกนะ
หนุนขัดครบนะครับ นกภูเขา ตัวนั้นปีกว่า นกปีกว่าประมาณปี5ปี5เดือนปี6เดือนเนาะ
ใช่ใช่
ถามเกแล้วเมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดอีกตัวหนึ่งแต่กับคุยไว้คร่าวๆแล้วครับผมว่าผมจะได้อธิบายในตัวนกถูกนะครับเพราะว่า นกมันหลายตัวมันจะสับสนต้องระบายอธิบายไปทีละตัวเนาะ
ใช่ใช่
<laughs> FC จะได้ไม่งง ตัวที่2นะครับเสียงกลางนะครับ ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก โอเคครับได้พอฟังเสียงนิดนึงเดี๋ยวรอฟังเสียงตัวผ้าส้มผ้าส้ม
เห็นไหม
โอ้เสียงจะโตกว่าตัวที่2นะครับ
เอ๊ะ
โอ้ตัวนี้โยนไว
เดินไว้เดินไว้
เดินกรไว
ทำแล้วมันดี นะ
<laughs> เล่งนกดี อนาคตเล่งนกดี
จอยทำไมไม่รู้เรื่องเอา
<laughs> ลูกน้องคุณตา <laughs> หมาพันนะครับหมาพัน <laughs> คุณตาเลี้ยงลูกน้องไว้เยอะเลยครับ โอ้ตัวนี้เสียงจะไปกว่าตัวที่2นะครับ เสียงจะค่อนข้างเคืองกว่านิดนึง
นะ
คารมนะครับนกไวแบบนี้ คารมอย่างคุณตาของคุณตานี่ไม่มีผิดหวังนะครับเอาไป เพราะว่าคุณตาก็พูดตามความจริงนะครับนกเป็นแบบไหนแกว่ามีคารมทุกตัวคารมค่อนข้างหนาด้วย 2-3 ตัวนี้นะครับ โอ้วันนี้มาเช้านะพี่น้อยได้ยินทุกตัวเลย
ใช่ใช่
2-3 ตัวเนี่ย แต่ขนก็ 70-80% มันถ่าย
เหมือนกัน
ใช่
ประมาณ80%แล้ว
บางโซนนกยังถ่ายขนไม่เต็มบางโซนก็เต็มแล้วเป็นบางโซนบางภาคเนาะ
ใช่
อันนี้แกชักลอกหมดแล้วนะครับ
ชักลอก
ใส่พะเนียดบ้างยัง
ยังมั้ง
อ๋อบางทีบาง
คุณตายัง
แต่ชักลอกไว้โอเคแล้วเนาะ
ชักลอกไว้อยู่
นี่ตัวนี้ครับเสียงกลาง กลมๆกลางปีนปีนนะ
ไอ้นวลเปิดไหมเปิดดีนะ
ไอ้นั่นนะเสียงจะใส
เออ
มันก็จะขึ้นกลางประมาณเลย 50%
ถ้าเต็มที่ก็น่าจะปีนกลางนะ
ใช่ครับ ถ้าขึ้นต้นกลางเลยแหละ
เออนี่เปิดแล้ว
เสียงขนาดนี้กำลังพอดีนะครับนกต่อนะครับ
เออถ้านกต่อมันจะพอนะเสียงใสๆแกว่งแกว่ง
นี่ถ้าเอาไปทำนกต่อ โอ้นกมันฝึกแป๊บเดียวก็เก่งแล้วครับถ้าติดเฉลยสัก5ตัว10ตัวนี่เป็นมวยละ เสียงตัวนี้ ใครชอบเสียงไหนสไตล์ไหน เนาะพี่น้อยเนาะโทรสอบถามได้
ใช่
<laughs> เลือกเอา
เลือกเอาสไตล์ที่ชอบ
เดี๋ยวจะให้ดูลายเอาพอได้ยินเสียงนะนิดนึง โอ้ตัวนี้เอาดียังหมดวันแล้วนะพี่น้อยนก 3ตัวเนี่ย
หมดวัน ใช่แกไม่มาเอาสองตัวนั้นมาข่มนกมันก็
เกเอานกต่อมาไว้นี่นะครับมันคมอยู่แต่มันก็ขันนั่นแหละ
ขันอยู่ ขันแต่ไม่เต็มที่ไง
ใช่มันก็แยงๆอยู่เพราะว่านกเก่ากับนก มันยังไม่อายุกงยังไม่เยอะมากนะครับแต่มันก็สู้นกแล้วแหละจริงๆอะเนาะ
สู้แล้ว
สู้หมดแล้วแหละครับเพราะว่าปีก่อน
ไอ้นู่นมานกป่าขันคูเลยนะไอ้ปลาส้มมันนั้นนะ
โอ้ยพาส้มเนี่ยเหรอครับนกป่ามานี่คูเลย
คู ใช่
โอ้น่าจะคูข้ามต้น
ใช่
<laughs> ถ้าเป็นต่อเนาะ อ้าวโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอามาลงมาชมลายคุณตาไปไหนไม่รู้ <laughs> ครับเดี๋ยวจะให้ชมลายทีละตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับตัวเสียง เล็กปินกลางตัวนี้ตัวที่สองนะครับที่อยู่ตรงนั้น นี่ตัวที่สาม
ไป
นะครับโอ้ลูกน้องคุณตา
ไป แลน
<laughs> ครับมาชมลายครับโอ้ตัวนี้นะครับลาย นะครับเหมือนจะองค์บากที่เคยมาเอานกต่อนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากแต่ขึ้นแล้ว ครับมันแปลกกล้องก็จะดิ้นหน่อยแต่ดูลายครับโอ้โห สุดยอดนะครับนก คารมทุกตัวเนาะตาเนาะ
ใช่ใช่
คารมค่อนข้างปานกลางหรือเล็กหรือหนา
หนาหนา
หนาทุกตัวเลยใช่ไหมครับ
หนาหนา
นี่นะครับ
มีไม่บางอ่ะ
หนานะครับคารมหนาทุกตัวเลย เพราะว่าตาชักลอกไว้ทุกตัวแล้วเนาะ อันนี้ก็ผมมาเช้ายังไม่ทันได้ชักวันนี้ นี่นะครับดูครับอู้ลายสุดยอดครับตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับท่านใดสนใจ นี่นะครับลาย นี่ครับมันแปลกหน้าปกติแล้วครับ ตัวนี้นะครับ แต่ได้ยินเสียงแปลกๆไม่ได้นะครับเอาเลยตัวนี้ เพราะว่าผมใส่เมสมาไงตื่นเนี่ย <laughs> โอ้ดูลายครับไม่รู้กี่ชั้นนะครับมัน ทับกัน มั่วแล้วครับแล้ว นะครับลายแน่นนะครับนก ดูนะครับโอ้โหลาย <laughs> แตกงามด้วยตัวนี้ นกสีโทนแดงอิฐนะครับตัวนี้ คารมหนาแน่นอน นี่นะครับดูลาย นับปีกแตกงามด้วยอ่ะตัวนี้นะครับพอ เห็นลายกันแล้ว ลายค่อนข้างแน่น ที ต้องเตะหัวปีกเลยครับ ตัวนี้นะครับ สวยสวยมากนะครับ นกปี6 เดือนชุดนี้เนาะประมาณปีครึ่งเนาะตาเนาะปีครึ่งทั้งหมดบางตัวอาจจะเลยนั้นเพราะว่าไล่มาก็ไล่ๆกันเนาะนกชุดนี้
ใช่
เดี๋ยวชุดต่อไปเดี๋ยวอายุยังไม่ทันได้ดีเนาะตาเนาะเดี๋ยวจะออกมา มาอะไรนะมาปน ให้มันขึ้นแล้วเดี๋ยวดูตัวที่สองครับตัวนี้
นกอายุแล้ว
นกอายุแล้วนะครับนี่ขนถ่ายอีกแล้วนะครับ หางกำลังยาวตัวนี้แว่นแก้วนะครับตัวใหญ่นะครับสวย เสียงกลางกุกเดียวนะครับดูครับตาเป็นวงเหมือนนกเขาชวาเลยครับตัวนี้ สวยมากคารมค่อนข้างหนาดูครับลายตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่กว่าเขานะครับ3ตัวนี้ แว่นแก้วไข่ไวก็ได้ไปนะครับนกมงคล <laughs> นะครับดูตาเหมือนนกเขาชวาเลยใส่แว่นนะครับตัวนี้ใส่แว่น <laughs> นี่นะครับแว่นแก้วเป็นนกมงคลอีกหนึ่งอย่างมีในตำรานะครับเล่นตามตำรานะครับ ปากก็กอดดีนะครับนก ตัวนี้นะครับ สวยสวยสวย นี่นะครับ คลิปเสียงมีทุกตัวนะครับวันนี้ คุณตาก็ชักลอกไว้นานยังตาชุดนี้ เริ่มชักลอกไว้หลายรอบยังครับ
หลายรอบแล้ว
เดี๋ยวดูตัวที่สามผ้าส้ม เสียงกลางปินปินนะครับ นี่ครับกุกเดียว นกตัวนี้ใช้ได้เลยครับ ดูปีกชิดปีกชิดนะครับ นี่ครับสนับปีกเนียนๆเรียบๆขึ้นคอหน่อยลูก นี่แหละ เอาดูเอาครับตัวนี้ ลายคอแตกดีครับ ผมดูขนหนวดแมวว่ามีหรือเปล่า โอ้มีอยู่นะครับขนหนวดแมวตัวนี้ ตัวนี้กุกเดียวท่านใดสนใจเอาไปฝึกเนาะตาเนาะตาก็หลายตัวก็เล่นไม่ไหวหรอกเนาะตาเนาะ <laughs> เอาแบ่ง FC ไป ช่วงโควิดอย่างนี้เนาะตาเนาะก็เอาไปเล่นแก้เหงาอยู่บ้านเนาะเอาไปต่อตามป่าก็เพลินไป นะครับ นี่ตรงนี้ปีกชิดดีตัวนี้ลายดำปีดีครับแบนแก้วตัวนั้นลายแน่นตัวนั้นปีกแตกงามนะครับตัวนั้นเสียงเพาะ เพาะทุกตัวจะเพาะแบบไหนท่านไหน คนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะเสียงนกกันเนาะตาเนาะชอบ
อืมใช่ใช่ใครก็ชอบเสียง
สไตล์ใครสไตล์มัน เลือกเล่นเอาเนาะ <laughs> บังคับกันไม่ได้แล้วครับอย่างนี้อยู่ที่การตัดสินใจแล้วว่าชอบแบบไหนผมก็จะ
ตายใครก็ตายมัน
นี่แหละ3ตัวนี่แหละครับเดี๋ยวจัดไปให้ FC ว่ามาดูไว้แล้วเมื่อวานนี้นะครับแต่ยังไม่ได้ลงคลิปเฉยๆก็เลยวิ่งมาลงนี่ครับหางก็ยังไม่เต็มครับขน นกช่วงนี้ถ่ายขนอยู่นะครับแต่ตัวนี้ขึ้นพะเนียดได้ละขนโอเคแล้วครับ สไตล์เดียวกับเจ้าองค์บากครับนกคุณตาตัวนี้นะครับผมจำได้เลย
ตามคูกันโห
เหมือนอึ่งเลยนะตา
โอ้ย โหกัน
<laughs> นกป่ามานี่ลืมเลยนะครับโอ้ตัวนี้นิ่งดีจังแว่นแก้วตัวนี้นะครับ ดูครับโอ้สวยสวยสวยมาก นกมงคลตาเหมือนนกเขาชวาเลยครับดูครับ มีแว่นนะครับมีแว่น <laughs> อันนี้ไม่มีนะครับดูนะครับนกมันดูชัดเจนนะครับ อันใดสนใจก็
นกสายบ้านเราไม่ต้องกลัว
นกเพชรบูรณ์นี่นกตีนโคกตีนเขาทั้งนั้นแหละเนาะตาเนาะ
ใช่ใช่
มันเล่นอึดอยู่แล้วเนาะตา อึดแล้วมันเล่นลมเล่นอะไรได้ อันนี้เอาไปนี่อยากฝึกแบบไหนก็ตามใจเลยเนาะให้มันเล่นแบบไหนแบบไหนเพราะว่าถ้าได้นกแบบนี้ไปจะดีหน่อย
ใช่
เราไปบังคับมันได้อยู่ที่การฝึกเนาะ เอาท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้สำหรับวันนี้ก็
คนดีๆไม่กี่วันนะ บึดเลยละ
ถ้าติดเฉลยประมาณสัก 4-5 ตัวนี้เก่งเลย
อืม อืม
นกพวกนี้นะครับเพราะว่าอายุมันได้แล้วดูครับ ตัวงามๆทั้งนั้นคุณตาคัดไว้ถ้าไม่ดีคุณตาเป็นยังไงปล่อยไหม
ฮะ
เฉลยที่ได้มาถ้าไม่ดี
โอ้ยไม่ดีไม่เอาไว้อะ
น่ะเห็นไหมครับ FC ไม่เลี้ยงไว้ให้จนเป็นต่อ
ไม่เอาไว้เลยละไม่ดีไม่เอาไว้เลย
<laughs> อันนี้คารมค่อนข้างหนาเนาะ3ตัวนี้
อืม
มีขัดมีหนุนครบ
ไอ้ตัวโน้นที่เขาจะเอาจนได้นะโอ้โห ผมว่าไอ้ตัวโน้นน่ะตอนนี้ตาไปแย่ได้มาเนี่ย
<laughs> อ๋อเขาก็ตามต่อเหมือนกันใช่ไหมตัวนู้น โอ้แสดงว่าหมานตาหมาน
ที
เสร็จตา <laughs> ตัวนั้นขากุ้งตายนะครับขากุ้งตายสีส้มๆตัวนี้นะเอ้าผมก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้แหละครับเอาสำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับคุณตาเอียดเพียงแค่นี้คุณตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ